เอ่อหมู่บ้านละตัวนะก็ไปไงลังโยลงกมอร กมอรโอ้ผู้สาวปะ เออแต่น้องไม่ปลุกกมอรมีกับไปง่ายก็แบบบด อันนี้ก็ โอ้โหเป็นตะม่วนแท้อย่างนี้นะ ทุกคนอ้าวทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะ อ่ามื้อนี้ผมจะมาลินมาเที่ยวในหมู่บ้าน อ่านี่ จะเป็นหมู่บ้านกิแหนะนะทุกคน อ่า หมู่บ้านแห่งนี้จะมีตาด อ่าทุกๆปีอ่ามาลินมาเที่ยวในหมู่บ้านเฮานะก็สิมีตาดในหมู่บ้านนะเออแล้วมื้อนี้คมสิมา เบิ่งภาพบรรยากาศในบ้าน โอ้ ภาพบรรยากาศตอนแรกนะนี่ โอ้โห ทุกคน นะ จะเอาภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้รับได้ชม เฮือนกับแบบเฮือนแบบวิธีดั้งเดิมอยู่นะ อ่า นี่แบบสไตล์แบบสะเพา อ่ะนี่ คือว่าแหละชนเผ่า ปะโกะกะโดกะเฮือนกะ กะสิประมาณนี้เลยเออ ว้าทางนี้เขาเจ้าลินบูนลินปูน นะทุกคนอืม <laughs> ทางนี้เขาเจ้าก็สิลินปูน นี่ อ๋อสุดยอดภาพบรรยากาศในยามแลงๆ จะเป็นกีฬาบ้านเราเอง นะ อ๋อ เสร็จบาดนี้ อึ๊บ เอ้า เกือบได้ เข้าได้บ่นี่ โอ้โหสวย นี่ เออยม อ่ะ อันนี้ จะเป็นกีฬา ของบ้านเฮา ยามแรงๆเนี่ย กะม่วนซื่นนำกันพี่น้อง โอ้โห สุดยอดสุดยอดนะ เฮือนซานบ้านซองเฮาก็สิ เขาเจ้าก็สิอยู่แบบเรียบๆจังซี่ได้นะ แล้วก็อยู่แบบที่ๆเลยเฮือนเขาเจ้านะเนาะ โอ้โหแล้วก็อยู่ทางลุ่มจะเป็นน้ำเซนะเป็นน้ำเซโปนน้ำใหญ่เลยนะทุกคนเออ ว้าวโถ อันนี้ก็จะเป็นไม้ยางโบงได้ที่อ่าชาวบ้านหลายๆหมู่บ้านก็พากันเอา เพราะว่าผมก็เชื่อว่าทุกบ้านก็ต้องมีปึกยางโบงนะเออ โอ้โหทุกคน คักสุดยอดนะ ทางล่างบ้านก็จะมีภาพธรรมชาติสวยงามเลยเด้เนาะ เออ นี่ ก็สิมีอ่างัวมีเป็ดมีไก่เนาะมีหมู มีน้องแมวน้องม้านะ เพิ่นก็สิเลี้ยงนะเออโห นะ ทางนี้นะ โอ้คักสุดยอดภาพบรรยากาศธรรมชาติ บ้านเขาเจ้าก็สิอ้อมวงจังซี่เด้ นะ นี่ ก็สิอ้อมไปจังซี่เลยนะแล้วก็สิมีวงอยู่อ่า เดินบ้านอยู่ข้างกลางนี่นะเอออันนี้คือวงบ้านเฮา สิบ้านเล็กๆนะก็แล้วก็สิมีตาดตุ้มตำตุ้มตำที่เขาเจ้าเล่นอยู่นี่นะทุกคนอ่าก็สิประมาณนี้นะ โอ้โห ทุกคน นะอันนี้ก็สิเป็นแล้วบ่อีหยังบ่ตัวนี้เพิ่นก็สิ เอาไว้ไล่อะนะ อ่า นกที่มักกินข้าวอะนกอิหยังนกปี๊ดเพิ่นนะเออนกปี๊ดปี๊ดปี๊ดตัวนั้นนะตัวนี้แหละเขาสิเอาไว้นกนกปี๊ดโอ้เฮือนหลังนี้เป็นเฮือนหลังสวยสวย โอ้สุดยอดเลย สวยมากนะ นี่หมู่บ้านเฮา หมู่บ้านที่มีตาดเมื่อกี้เนี่ยนะทุกคน อ่า เฮาก็สิเดินไปเดินมาแล้วก็สิออกเลยบัดนี้ <laughs> โอ้ มะพร้าวส่วนหลายเราสิเห็นมะพร้าวแน่เนาะ มะพร้าวคักสุด เก็บกินมากเลยนะเออ <laughs> คักสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเราสิไป ไปเบิ่งตาดอีกนะอ่ะเราสิไปเล่นน้ำต้นตาดอยู่พุ่นหลายคนก็สิโดดน้ำ อ่ะกินแนว เย็นๆพุ่นแหละ <laughs> น้ำผู้ใหญ่กินพุ่นนะเออ นี่ สวย นี่ภาพบรรยากาศตอนเด็ก น้อยได้เล่นแซวๆ นะทุกคน อันนี้คือชาวบ้านเขาเจ้าเอาใส่อันน่ะ ตัวหัวระเบิดตัวมัน แตกแล้วเนาะแล้วก็ใส่เป็นประโยชน์นะ อ่าแล้วก็ปลูก ผักหอมเนี่ยนะโอ้โหสวยๆเลยนะเนาะ นี่ใส่เป็นประโยชน์เลยทุกคนนะ แล้วก็จะมีผักนะ เพื่อได้ อ่าแก้เวลาเราเฮ็ดกินเฮ็ดยากนะ อันนี้คือหอม นี่เขาเอิ้นว่าใส่เป็นประโยชน์ตอนที่ว่า แต่สมัยแต่กี้นะสงครามอ่า สงครามแล้วเพิ่นทิ่มระเบิดแล้วก็ชาวบ้านเพิ่นเก็บได้อ่าเหล็กอันนี้นะเก็บได้เหล็กอันนี้แล้วก็เอามาใส่แบบ ปลูกผักโอ้ เอามาใส่ปลูกผักคือซีเมนต์เฮือนหลังนี้นะนะผู้ที่เอาใส่นี่ นี่ก็จะเป็นภาพอันนะเด็กๆเพิ่นเล่นนะโอ้โห คิดฮอดตอนสมัยตอนเด็กน้อยเลย เอ้แก้โตเลยแก ก็แม่นาโต โอ้โห นี่ จะเป็นในการลินแกงแบบดึกไปดึกมานะประมาณนี้แหละทุกคนอ่าแล้วก็คือเพิ่นก็สิเก็บฟืนนะอยู่กองตารางเฮือนสุดยอดนะแตกต่างกันเลยนะสมัยตอนแตะกี้ตอนสมัยคมยังเฮียนกับตอนนี้นะแตกต่างกันเลยทุกคนแต่ว่าต้นไม้อันนี้เพิ่นก็เอาไว้อยู่กลางบ้านเลยเอาไว้ห่มๆให้ชาวบ้านเฮานะเออคักสุดยอดนี่เด็กน้อยเพิ่นกำลังเฮ็ดกินเออนี่ก็จะเป็นน่องไก่ในสวรรค์เพื่อนเขาเจ้าก็สิน่าจะเป็นไอ้น้องกันนะจะอยู่ติดกันนี่อยู่เฮือนอ่านั่นจะเป็นเฮือนไอ้น้องกันเด้อทุกคนเออโอ้โหสุดยอด <laughs> แล้วก็สิมาเบิ่งพี่น้องภาพบรรยากาศคนก็เยอะแยะเด้อเลยเนาะเดี๋ยวเราเอาไปเบิ่งภาพบรรยากาศเลยก็คนเต็มเลยพี่น้องโอ้โหเนาะเพราะว่าผู้บ่าวผู้สาวส่วนหลายก็มีแต่คนเวียดได้นี่อันนี้คือภาพบรรยากาศในในงานเด้อเออเออตอนนั้นเราก็ได้มารีวิวตอนที่เขาเจ้าน่ะเฮ็ดตูบนะพี่น้องพี่น้องก็จะเจออยู่นี่นะตอนนั้นก็เราก็ได้มารีวิวอ่ามืองานตอนนี้ก็จะเป็นบอลน่ะซักหมับคุมเปาโอ้โหทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาสิเฮาสิโซ่ฝีมือให้ให้เขาเบิ่งก่อนเนาะโอ้สุดยอดในงานนี้นะก็สิมีคนขับรถไวอยู่เนาะเพราะว่าปกติดอกตอนนี้ก็ยามเมานะเออก็ได้บึ้นแน่จักหน่อยถ้าบ่ได้เห็นเฮาก็ทักทายได้นะเออนี่ก็จะเป็นงานกินสุกอยู่ในหมู่บ้านนี่นะเออจะมีผู้สาวจะเป็นอาหารกินสุกนะ <laughs> จะเป็นของอ้ายเพิ่นอ้ายเริ่มว่าบ่ได้ยินแล้ว <laughs> เริ่มบ่ได้ยินแล้วเวลาเว้านะพี่น้องเออคนกินเหล้ากินเบียร์สารวนเลยโอ้โหม่วนหลายพี่น้องแต่สิมีตูบมีหยังอยู่นะเออเราต้องค่อยๆเดินระมัดระวังนะพี่น้องเพราะว่าคนเมาก็มีนะเออเราต้องค่อยๆไปเออนี่ อ๋อสุดยอดทุกคน รอกันนะ เสียงตุ้มต่ำตุ้มต่ำ บ่จักลายเลยคอยนะพี่น้อง นี่เป็นฮอดยามมืออ่ามือ อ่าบุญแท้จะเป็นมือวันที่สิบ สิบห้าเด้อทุกคน อ่า เขาเจ้าเมื่อมาแล้ว ตอนวังยานี่คนไล่เลยนะเออจนเต็มเลยคนวังยาขนาดตอนนี้ก็ยังเต็มยังไล่ได้คน เริ่มแล้วนี่เริ่มแล้ว เริ่มมีอาการแล้ว เอา แถวนี้ก็ เริ่มแล้ว ขับสุดพี่น้อง นะ ตูบตูบยังวางลายอยู่พี่น้อง เออ มาจับจองมาลินได้นะเออ โอ้สุดยอด เอาวันน้ำ ตูบ คนเต็มเลยนะคน ทางนี้ก็เอาแท้เอาว่าได้ ของแท้ทางนี้ เป็นของแท้ของแท้ เออ ทางใดก็ของแท้เบิดนี่นี่ นะ ทางนี้ โอ้โหเป็นตะม่วนแท้ทางนี้นะ คือว่าเอาคักแท้ทางนี้นะ มันจะมี เครื่องทองค่ายทองแบบของทุกอย่าง หลายๆอย่าง คนก็สิแช่เย็นนะนี่นะทุกคน โอ้โห เย็นนะเย็นนะเขาบ่จำเป็นต้องใส่น้ำก้อนนะมันเย็นแล้ว อ๋อสุดยอดสุดยอด นะ พวกขนมพวกย่างก็มีเต็มหมดเจ็ดนี่นะ เออแต่บางคนก็ยังใส่น้ำก้อนน้ำย่างอยู่ อ่าแล้วแต่คน มาละ ว้า น่าทุกคน เรามีเบียร์แต่ว่าเรากินไม่ได้แต่จริงเบียร์เรากินได้แต่ว่าเอาไว้ชนะ เอ้า เบียร์ใส่โย อันนี้คือภาพบรรยากาศตอนตอนกลับเด้อเออ โอ้ทางใดครับ เขาบ่หยุดบ่เสาได้จนฮอดกลางคืนนะทุกคน เออ อู้ อ๋อสอนแท้คืองามแท้ <laughs> กินแน่เนาะ ละตัวโอ้พี่น้อง เอ่อหมู่บ้านละตัวนะก็ไปไงลังโยลงกมอร
มอร์บา
กมอร โอ้ผู้สาวป่ะ
ก็สำหรับ
เออแต่น้องไอ้ปลกกมอรมีก็ไปง่ายก็ไปเบิด <laughs> อันนี้ก็เชื่อง่ายนี่กี่ก็ไอ้ปลก
มาลูกขันกับไปง่ายไปเลยเอฟดิเลย
ไอ้อะเล่นไง
ไอ
ไงปลกทะเบียระวายเนาะ นี่พี่น้อง จะเป็นหมูสาวอ่ามืดเลยเลย นะ นะ จะเป็นอ่ะอันนี้จะเป็น เดี๋ยวเฮ้ยช่วยเข้ามา แต่ที่เราช่วยแต่เราช่วยมาช่วยเลย
ช่วยเข้าแกอันพวกเราเรื่องอะไรช่วย
แล้วมันต้องช่วยเหรอไอ้บอก ทางนี้เต็มเลย โอ้ทางนี้วงเจมปานี่นะทุกคนนะเออ โอ้ วงเจมปานี่ อ่า